กูนี่แข็งแกร่งเหมือนกันนี่หว่า คือรู้สึกง่วงอ่ะแต่มันนอนไม่หลับอ่ะ
ฮะ What the fuck
What What
นี่บอกมั่งดิ
เติ้ลเห่าดิเติ้ล
Um, hello, how are you? I'm under the water.
How are you? I'm fine, thank you.
I'm under the water.
Indonesia. I am from Indonesia.
Oh, I'm from India.
Anjing gak goblok.
Agak kita baru tu begitu begitu
Anjing mah goblok kontol.
Oh, tu gua gua tahu betul gua tahu.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเทแม่
Hoi hoi hoi, lebar.
เออโจเทโร
เป็นเหี้ยอะไรกัน
What the
ขอขายอขอคอ
気持ちです。
The fuck?
เจ็บคอเลยวะเฮ้ยกูเจ็บคอเลย แม่งเอ้ยมีเงี้ยวด้วยไอ้สัส
ยังไม่จบ
Let's go, what the fuck, let's go. Oh, shit, oh shit.
สวย
โอ้ยลงไม่ทัน
ตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งเอาเหลือตรงนี้ละ
อุ๊ยเข้าหัว
Easy game. Easy sa, easy game.
กุลายังสวยงาม
You know Philippines, bro.
เยี่ย
Don't know don't know.
Philippines number one, bro. China number two. Okay.
อ่า
หน้า number two
India number one.
Oh, India number one. Philippines number two.
Yeah boy yeah.
ยอมด้วย
หุ้ย
Easy game, bro. Oh, that's the B. I thought.
ปืนอ่ะขอปืนหน่อยนะ
Oh shit, bro.
One enemy remaining.
เจ็บมากโดนหัวหนึ่งนัดโดนตัวหนึ่งนัดไม่ตายเกม
ยาฮูเบบี้
ทุเรศไหน
ยาฮู
ร้านกูเด็กเปรตคุยถึงด้วย
อ้าว เฮ้ยเกินไปเปล่าไอ้เติ้ล
Hello, motherfucker.
โอ้โดนโดนโดนโทษที กูไม่ทางเชื่อหรอกเฮีย
ไหน
แต่กูสักตากูเล่นแน่
Hello there.
ไอ้เตยนี่เดอะเบสแล้วนะกูหนักกว่าไอ้เตยเหรอ
เฮ้ยโดนสแกน
เฮ้ยมันสโมคคุยแล้วเดี๋ยวมันยิงกูเฮ้ย
เอาหลัง
โอ้ยน่าสนตีน
สาวแฟโดนไอ้เหี้ย
Spike down mid.
นายฮิวไหม
อือหืออาริ
เป็นโควิดแล้ววะ
ไม่มัวไปตุ๋ยไป
One enemy remaining.
เออเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยมันมันแข็งคุย แล้ววะ
Last player standing.
ไร
You will not kill my ally.
ไรขวา ไรเล็ง
Enemy remaining.
เล็งไว้
โอ๊ย
ไม่ได้
ไหน
กูตลก
ไหน
กูว่าจะขำไปตัวนั้น
ที่ไหน
นี่ใครใครมันหลุดขำออกมาวะไอ้เหี้ยเอ้ย
นิโมนิโม
ไหน
ฮะ
อย่านะ
ถ้านายเอามากูไม่ชุบนะ ไม่ชุบนะไหน ไหนกูไม่ชุบมึงนะ
ไม่สนด้วยไม่สนกูคุยอะไรอ่ะเฮ้ยคุยอะไร
ไอ้เปา
Can I get a drop? Thanks.
เติ้ลเติ้ลของเล่นเติ้ล
โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันจะไกลกู
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เรียกมึงหรอกไอ้เหี้ย
Reloading.
เห็นปะ
อะไรอะไรโอ้
ในใจอะไอ้ฟาร์มมันก็อยากแกล้งมึงเว้ย
อยากได้เลยเหี้ยเชื่อกูดี
ในใจกู
อะไรในใจกูนะ
ในใจกูไม่ได้อยากแกล้งใคร
อุ้ยเชี่ยเกือบแล้ว
คุยสวยไหน ไหนมีตัวนะสไนโยรุ
มีตัวไหน
Satchel out.
เฮ้ยไหน
Last player
ฮะ
ส้นตีน
ฮะ
ไหนน่าส้นตีน
ไอ้ยายิงไม่โดนอ่ะ
ไอ้ไหนทุเรศ
เอ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
Thirty seconds left.
จะรู้มึงไหมล่ะครับไอ้เหี้ยอืมแตกความหลอกตัวเองไปหนึ่งทีตอนนี้เรียบร้อย
ตัวไม่ดีเลยวะ
อืม
You're up.
ยิมกดยิงไปปะ
กดแล้ว
Going back in.
โดไม่โดน
มันพุ่งเออมันพุ่งเฉียงออกไปเลย
อืม
เต็มไหม
เกมมันไม่สมจริงไว้เพื่อน
จะเอา
Reloading.
หรือจะใส่ กันเหี้ยอะไร
แล้วแต่
เอเติ้ลขอไอ้นั่นหน่อยดิเพื่อนอะไรนะมันเออนั่น
Weapon here.
thank you อ่ะ ผิดอัน <laughs> คือผิดอัน
Weapon reloading.
เอา
Weapon here.
<laughs>
Here.
ไอ้แว่น
ตอนไหนโป้ง
Your trail.
<laughs> สไนโป้จริงด้วยเย้
โทษที
เป็นวันตี
คือไซไอไออินตราตุไน
So what I mean?
thank you ตกใจหมด
มีคนมาข้างหลัง
ย่า
ตัวลบห้าสิบ
ย่า
โอ้ยมันไม่น่ายิงโดน
ดีไปไกลดีไหนไปไกลดีแม่ง เมื่อเรื่องนี้ไว้นี่ไว้
อุ้ยนายสองตัวเอ้าไม่เป็นไรอีกตัวนึงเจ็บ สวย
อ้าวเฮียเอ้ย
เล็งนานโอ้โหแล้วเต็มเต็ม
ไหนมาฮิวมา
อยู่ไงอะ
ยิงมัน
มวนวับ
โอ้โห
ไหนมา
นิโมเห็นนะนิโม
ก็มันแฟดอะ
Oh.
มันเป็นเชี่ยอะไร
Satchel out. Satchel out.
อุ้ยปืนสวยอ่ะเฮีย
ไหนซื้อดิ
นี่กูทิ้งสไนเลยเนี่ย
อันนี้ อันนี้มันก็สวยจริง
Bomb buddy out.
ข้างหลังก็วะ
จะแทงไงไอ้เฮียเลน่า กูรู้นะ
กูแพ้แล้วนะ
มีโมจะได้ยิงหรือเปล่านะ
ไอไอไอปาล์มไอปาล์มมานี่ไอปาล์มเอานี้ไปดินี่เอานี้ไป เนี่ย
Gun here. Reloading.
ไปเอาสไนกูกลับมาก่อน
ไอสัตว์เฮ้ยโอเค
Blocking sight.
ตูดชิ่งช็อตนี้โดนระเบิดแล้วยังไงยังไงวิ่งเข้าไปอ้าวเหี้ย
ไม่ได้ยิงใครเลย
ไอเติ้ล
เอาซ้ายมา
ไอเติ้ล
ตาย
Last player standing.
มันตรงนี้เลยเหรอ
กลัวผิด
ยอด
Nice try.
I surrounded by minha familia. We won't
เชี่ย
Oh my god.
Oh là là.
What?
<laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
เสื้อคุยอะไรแบบวะได้
ไม่รู้ เพื่อนกูไม่สบายว่ะ
คนตีนต้องมาคุยกันเนี่ย
ปล่อยเขาไปเขาน่าจะคุยภาษาเดียวกัน
อืม
<laughs> ร้องไห้แล้วนะชาย
กูว่ากูโดนพวกมึงด่ากูหนักกว่านี้อีก
อ้าวเหรอ
เอ้า
อยากสุดตีนเนี่ย
กูเคยด่ามึงเหรอ
ไอเติ้ลขอ Sheriff หน่อยดิ อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ
อันนี้มันต้องการเดียนดิวะ
ทำไมมันเป็นอันเนี้ย
กูซ่อนเอาไว้
เอาไปไหนอ่ะ
หาไม่เจอหรอก
เออ โอเค
ไอเติ้ลมันอยู่ไหน
สแกนสแกนดิสแกน
มันอยู่ไหน
อยู่แถวนี้อะเพื่อน
<laughs>
อ๋อ
เอา
มึงกวาดตาดูรอบๆนี้
เอาเอาเหี้ย
โอเคอีพีสาม
เติ้ลไม่แกล้งกูไอ้เหี้ย
อีพีสาม
ตอนนี้กูไปแล้วนะ
ไง โดดไกลปะไหน
ไหนเอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ยทำไมตรงนี้ยิงไม่โดนวะเติ้ลลองดิกูยิงไม่โดนวะ โหเยอะ
เอาเ อาไอ้เหี้ยเออ
Spike down B.
นี่กูจะวาร์ปจริงไอ้เหี้ย